จ้างไปก็ต้องการเพื่ออยากให้คนไปนิยมยินดีกับงานของเพิ่นอยากให้คนไปหลายๆอยู่แล้ว เออนะครับถ้าเวลาบอยไปแสดงที่ไหนแล้วคนเยอะมันจะมีผลมากๆก็คือเจ้าภาพก็อยากจ้างเรา
คนต่องานเราเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ทำให้คุ้มราคา กับที่จ้างด้วยหรือไม่ใช่คุ้มหรอกทำให้มันดีเกิน เกินเกินเกินกว่าราคา
ปีแรกเขารับงานนะรับงาน150,000เขาก็รับเลยบางงาน 130,000ไม่พอจ่ายเลยแต่เขาคือ
อืม
จังสมมติงานกาชาดอย่างเงี้ย พี่รับบางงานเขา100,000ไปทั้งวงเนี่ย200กว่าคน100,000คิดเฉพาะค่าน้ำมัน
อืม
กับค่าคนงานเฉลี่ยคนละ300ก็มันก็ไม่พอแล้ว
มันเป็นการมันเขาเรียกว่ามัน
เครดิต
บางทีเราไม่ได้อะไรนะคะแต่ว่าเราอยากทำให้รู้ว่าเราเอาใจเขาสู่ไหมเอาใจให้เจ้าภาพเอาใจให้กับคนดูว่าเรารักที่จะเป็นแบบนี้จริงๆ
อืม พี่ตั้งวงแรกๆพี่เอาสมุดมากลางเลยว่า
เปรียบ อืม
ในอีสานเนี่ย ใครที่เป็นคนจัดหมอลำพี่ก็เดินเข้าไปหาเขาเองถือกระเช้าดอกไม้ถือโปสเตอร์ไปขอฝากว่า
อืม
ขอให้โอกาสผมหน่อยนะครับผมมาตั้งวงเองผมไม่มีชื่อเสียงเท่าไหร่ก็ผมก็จะรับ
อืม
แล้วพี่ก็ไปกันทั้งวงเหมือนเดิมเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะโชว์ก็อยากให้เฮ็ดเต็มที่แล้วงานกาชาดอย่างเงี้ย เขาติดป้ายทั้งจังหวัดเนาะ โปเตโต้บิ๊กแอดคาราบาว
อืม
เสียงอีสานระเบียบประถมเราก็อยากมีชื่อของเราไปแทรกอยู่ตรงนั้น
ใช่
อืมแต่เราจริงๆเราไม่ได้อะไร
คือมันต้องจริงใจกับคนดูมากๆค่ะเหมือนกับตอนนี้ไม่เปรียบเทียบของพี่บอย200 300คนของแอนเหมือนกันคือแอนเพิ่งจะมีโอกาสมีลูกน้องมีลูกทีม การที่แอนเอาแดนเซอร์ไป4คนบางงานหักงานคือมันไม่เหลือเลยเด้บางงานก็คือแบบอยู่ทุน่แทบจะใช่
คาที่พักค่าอะไรอีกของลูกน้องทีมงาน
คือทุกอย่างแอนดูแลดีหมดเลยใช่แล้วก็
ค่ารถของเขาอีก
คือเหตุงานบ่ได้หวังว่าสิแบบ จะได้เงินได้เงินได้เงินอย่างเดียวแต่คือเราต้องได้ใจก่อน
ตอนนี้เอาค่าเอาเล่าเลยคือค่าตัวแอนจะประมาณ80,000เนาะ full band
ใช่80,000เริ่มสตาร์ทที่80,000
80,000นะครับ full band นักดนตรีเท่าไหร่ประมาณหมื่นกว่า
อืม
แดนเซอร์เอา7-8 พันนี่คืออย่างต่ำ
อืม อืม
เออแล้วทีนี้ค่ารถอีกค่าห้องพักอีก
อืม
สำหรับนักดนตรีสำหรับแดนเซอร์ค่าอาหารอีก
แต่จริงๆอย่างตอนนี้คือแอน แดนเซอร์ก็คือปกติเขาพักอยู่กรุงเทพแล้วเขาต้องไปอีสานกับแอนอย่างเงี้ยคือแลนรถไปกลับไปกลับทั้งเขานั่งรถทัวร์คือเขาก็วิ่งกับแอนเนาะตอนนี้ใช้ดนตรี2ทีม
อืม
แล้วก็มีค่ารถทัวร์ตอนนี้แดนเซอร์มาใช้รถแอนอีกเด้
อืม
รถปาเจโร่ก็คือให้เพิ่นเนี่ยค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยค่ะมันแบบแต่ว่าต้องขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณทุกๆงานนะที่เห็นถึงศักยภาพแล้วก็เห็นผลงาน
เนี่ย ตัวเองดูอ่านคอมเมนต์นี้ บอยเจ้าเป็นหมอลำคนแรกที่ข้อยติดตามปกติคนแบบข้อยบ่สนใจหมอลำแน่นอน บอยเจ้ากับแอนสุดยอดเลยฮักกันไว้ตลอดไปเด้อพากันไปในทางที่ดีโอ้ยขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ